ใครไม่เคยจัดตู้เสื้อผ้าเลย วันนี้เราจะมาพาจัดตู้เสื้อผ้ากัน รอชมได้เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับชิปนะคะที่ อี พี สอง แล้ว รู้นะว่ารอกันอยู่ คือชิปอะทำงานที่ห้างทุกคน แล้วตอนนี้ห้างมันปิด
ห้างมันปิด
ห้างปิดชิปก็ไม่มีงานทำไม่มีงานทำชิปก็ว่าง พอว่างชิปก็ไปหาดู YouTube แล้วก็เจอจัดตู้เสื้อผ้า วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆจัดตู้เสื้อผ้ากัน วันนี้ชิปจะมาแชร์วิธีพับผ้าแบบ Pomelo และก็วิธีทำให้ตู้เสื้อผ้าสวยงาม จะเป็นยังไงไปดูกันเลย อ่าโชว์ตู้เสื้อผ้าก่อน ทุกคนคือชิบะทำงานร้านเสื้อเนาะก็เลยต้องซื้อเสื้อทุกเดือนทุกเดือน แล้วดิดูตู้เสื้อผ้า ดูค่ะ ต่างๆ และนี่คือวิธีการที่หลาย ๆ คนอาจจะพับเนาะมันแบบเนี่ย มันคือวิธีการพับที่ผิดทุกคนมันไม่ได้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวอย่างแรกเลย เดี๋ยวเราจะแยกหมวดหมู่ของเสื้อผ้าก่อน ชุดนอน เสื้อยืด กางเกง กางเกงในอะไรถุงเท้าต่างๆ แยก ไปค่ะ ต่อไปเราจะมาสอนพับผ้ากันค่ะทุกคน เป็นการพับผ้าสไตล์ร้านเสื้อ เรียบร้อยแล้วก็รวดเร็ว เราจะกางปีกออก กางปีกออกแบบนี้ แล้วก็ตะปบไปด้านหลัง ฟรึบ และ อย่างนี้เลย เรียบร้อย ง่าย อย่างนี้นะคะตึ๊บ เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราพับเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปในตู้ แล้วก็จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ตาม category ของเสื้อเลย เมื่อกี้เราจัดการกับเสื้อที่ต้องพับเรียบร้อย แล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาจัดการกับเสื้อที่ต้องแขวนกัน
ชุดที่เป็นเดรสยาว เสื้อเชิ้ต ชุดงานแต่ง งานราษฎร์งานหลวง งานวันเกิดต่างๆ
ที่ต้องการให้ดูสวยงามแล้วก็ห้ามยับ เราจะเอามาแขวนทั้งหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวชิปจะมาสอนวิธีการเรียงสี แล้วก็วิธีการแขวนให้หยิบง่าย แล้วก็เรียบร้อยนะคะ เราจะเริ่มจาก เราจะเริ่มจากอันที่เป็นท่อนล่างนะคะ ก็เริ่มจากกระโปรงก่อนเลย อันนี้จะเรียงเป็นจากสีเข้มไปสีอ่อนนะคะ แล้วก็ต่อมาเอาเป็นกางเกง กางเกงชิปก็จะเรียงจากเป็นยีน แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเป็นเข้ม แบบนี้จะได้ดูสวยงาม ต่อมานะคะก็จะเป็นเสื้อ เสื้อยืดต่างๆ อันนี้ชิปก็จะเริ่มจากไปสีเข้มก่อนเนาะ เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ก็ยังเป็นสีเข้มอยู่ ก็จะเริ่มไปสีอ่อนแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้ เนี่ยก็จะเห็นเนาะว่าจะเป็นเข้ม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 แล้วก็อันนี้ก็จะเริ่มเป็นฟ้าและ ต่อมาก็จะเป็นอันที่เป็น ขาวเลย จะเรียงไล่ตามสีเผื่อใครที่เป็นสายมูที่ชอบแบบว่าใส่ชุดตามสีมงคลแต่ละวันเนาะก็จะได้แบบหยิบง่ายๆ แต่งตัวง่ายๆ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยงามหยิบง่ายเป็นระเบียบเรียบร้อย